เดี๋ยวเราจะไปมุมนู้นนะ แป๊บหนึ่งพี่น้องแป๊บหนึ่ง กล้องก็ยังโฟกัสไปที่บ่อนะฮะแป๊บแป๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บจะจากลาท่านมุมนี้ ปึ๊บมา ไปนู่นต่อพี่น้อง กล้องวิ่งแล้วกล้องวิ่งแล้วไปดูของเซนบึกใกล้ๆกันครับพี่น้อง โอ้ใหญ่ขนาดไหน โอ้โห คนมุงเพียบเลย โอ้ มาแล้ว โอ้ยี่สกยี่สก
หัวรถมาเหยียบรถเพิ่นเพิ่น
เซนบึกครับ มีกิโลช่างปลาท่านหรือเปล่า
พูดแล้ว
ผมว่าผมว่ามันแปดสิบแล้วเนี่ย
บ้านตาสามคนแล้วร้าน
มันหกสิบไม่อยู่ด้วยเนี่ย
ร้านซื้อเขาคนแล้ว
ฮะ หกสิบอยู่ไหมท่านว่าเนี่ย
หกสิบแม่มันหกสิบกิโล
โอ้ ผมว่ามันเท่าตัวแรกแล้วมั้งตัวนั้นก็แปดสิบบวกอ่ะ ตัวฝั่งนู้นน่ะแต่ตัวนั้นจะใหญ่กว่านี้หน่อยนึงอ่ะ เจ็ดสิบไป
ประมาณหก
ตัวเท่าอยู่กลางบ้านนี่ว่าไอ้ไอ้กลางเมืองไอ้ชัยภูมิป่ะใหญ่กว่านั้นป่ะ โอ้ใหญ่กว่าอันนั้นมันมันเจ็ดสิบสองใช่ไหมอันนี้ก็ต้องแปดสิบเดี๋ย เออ
น้อยกว่ามันยาวเลยต้นอ้วน
ยาวด้วย เดี๋ยวชมบรรยากาศนี้ก่อนนะครับพี่น้องใกล้ๆแล้ว เรากระทบไหล่ดารามาถึงสามตัวนะครับพี่น้อง สามตัว จะมีตัวที่สี่ใหญ่ขนาดนี้หรือเปล่า เดี๋ยวนะฮะต้องตามนะเผื่อไม่แน่นะอาจจะมีตราช่างนะ อาจจะมีตราช่างอาจจะมีตราช่าง เส้นเส้นเบิกดีเอาเอาเอาขึ้นรถเลยหรือเอาไว้ข้างๆบ่อก่อน เอาไว้ข้างบ่อก่อนนะฮะ